ครับเรามีแขกรับเชิญนะครับ ซึ่งท่านเป็นอดีตพนักงานของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเป็นอย่างดีนะครับ จนทุกวันนี้อาการดีขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับ เราจะได้คุยกับประสบการณ์ของท่านนะครับ กับคุณสุเทพแหวนทองครับ สวัสดีครับสุเทพครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดี เพลียร่างกายอ่อนเพลีย
อืม
แล้วก็ง่วงนอนง่าย
อ่าฮะ
โดยเฉพาะเรื่องการปัสสาวะเนี่ยจะฉี่บ่อยแต่ ไม่มากกระปิบกระปอย
อืม
บางครั้งก็มีเลือดปนออกมา
ครับ
มาอีกสักอาทิตย์หนึ่งคุณหมอเขา ตัดเนื้อเยื่อตรงต่อมลูกหมาก
ครับ
เราไปตรวจ
ไปตรวจดูเลยว่ามันเป็นอะไรไหม
ใช่ผลปรากฏว่าแจ็คพอต
เป็นแน่
แน่ๆค่าที่ออกมาผมมาทราบทีหลังมาเป็นหนึ่งร้อย N N G M L
ๆ N G M L อ่าฮะ
ครับแต่ว่า
ของคนปกติ
ผม ของคนปกตินี่เขาจะไม่ให้เกินสี่หลังจากที่กลับจากฉายรังสีแล้ว ประมาณหนึ่งอาทิตย์
ครับ
มาอยู่บ้าน
อืม
สามเดือน
ครับ
จึงได้ย้อนกลับไปโรงพยาบาล
คือระหว่างสามเดือนนี้ก็มีรับประทานบิมไปแล้วด้วย
ออกกิน ทานอาหารบีมอย่างต่อเนื่อง
อ่าแล้วก็กลับไปกลับไปตรวจค่าดัชนีบ่งชี้มะเร็ง
ทานต่อเนื่องเลยครับ กลับไปตรวจ ใช่ถูกต้อง
เป็นยังไงบ้างครับจากร้อย
จากร้อยเนี่ยเหลือสามสิบเอ็ดกว่า
เหลือสามสิบเอ็ด
ครับ
ภายในสามเดือน
ภายในสามเดือน
เสร็จแล้ว
ครับ หลังจากนั้นผมก็
อีกกี่เดือน
อีกสองเดือน
อีกสองเดือน ซึ่งก็รับประทานบิมเป็นประจำ
ผล ทุกวัน
อ่าฮะทั้งเม็ดแล้วก็ทั้งแคปซูลแล้วก็แบบชนิดน้ำ
ผมก็ ทั้งเม็ด และแคปซูล ครับ ผมไปตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เหลือ หนึ่งจุดแปด
จากสามสิบเอ็ดเหลือหนึ่งจุดแปด
ครับ หนึ่งจุดแปด ตรงนี้ ทำให้ทุกคนทราบข่าวดีใจกระโดดโลดเต้นกัน เป็นอย่างมาก
ปัจจุบันละฮะ
ปัจจุบันครั้งสุดท้ายเนี่ยไปตรวจเมื่อเดือนมกรา
เมื่อมกราปีห้าห้านี้
ครับเหลือ ศูนย์จุดแปดสอง
ต้องบอกว่ามหัศจรรย์
ครับ มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ
คิดว่าเป็นเพราะการฉายรังสีหรือคิดว่าเป็นเพราะบิม
เพราะว่ากิน เป็นเพราะบิมตอนนี้สุขภาพก็แข็งแรงดีครับ ตอนนี้ใช้ชีวิตก็เข้าห้องน้ำทานอาหารอะไรช่วยเหลือตัวเองได้หมดครับไม่ไปพาคนอื่นเดือดร้อน
อาการของการเป็นโรคมะเร็งเนี่ยรู้เมื่อไหร่และอาการประมาณไหนครับ
คือ รู้ รู้ตัวเนี่ยตอนที่เราสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วตอนนั้นร่างกายก็อ่อนเพลีย
อือหือ
อ่า
นะครับอ่อนเพลียไม่มีแรงเบื่ออาหาร แล้วก็ปัสสาวะก็ติดติดขัดขัด
อืม
นะครับ
อืม
บางครั้งมีเลือดมา
โอ
อ๋อ้
ก็ครับบางครั้งมีเลือดออกมา แล้วมันก็จะอาการนี้มันก็จะปวดเมื่อยตามร่างกาย
อ่า
ครับ
อ่อนเพลียปวดเมื่อย
ตอนแรกเราก็นึกว่าครับร่างกายเราอาจจะ ไม่แข็งแรงหรือ มันเจ็บปวดเนื่องจากว่าเราต้องอาจไปหาหมอนวด ตอนนั้น
อืม
อืม
ก็ไปนวดตามแผนโบราณบ้างอะไรบ้าง
อ่า ทีนี้ สังเกตอาการอย่างเงี้ยอยู่นานสักแค่ไหนที่ถึงได้ตัดสินใจไปตรวจ
เออประมาณสองเดือน
ค่ะ
สองเดือน
โอ้ทนนานขนาดนั้นเลยเหรอครับ
สองเดือนนี่หมายความว่าเริ่มไปหาหมอแล้ว
อ่า
แต่ยังวินิจฉัยไม่เจอ
อื
ว่าเป็นมะเร็งหรืออะไรพวกนี้
ม คือพอเป็นแล้วเนี่ยประมาณประมาณกี่วันที่ตัดสินใจว่าต้องไปหาหมอ
สามอาทิตย์เอง
สามอาทิตย์
สองสามอาทิตย์อืม
ครับสองสามอาทิตย์
แล้วจนกระทั่งสองเดือนก็ยังวินิจฉัยไม่ได้
ยังวินิจฉัยไม่ได้
แล้วสุดท้ายวินิจฉัยได้เนี่ยหมอเขาทำอะไรจึงได้วินิจฉัยได้
ก็มาเช็คเลือด
อ่า
อืม
ครับเช็คเลือด ตอนแรกเขาสงสัยว่าอาจจะเป็นมะเร็งที่ต่อมลูกหมาก
อืม
ก็เช็คเลือดค่าเลือดมันขึ้นมาตั้งร้อยหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับ
ซึ่งหมายความว่าเป็นเป็นสัญญาณที่บอกว่าจะเป็นมะเร็ง
จะ ครับ
อ่า
แต่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นมะเร็งที่ต่อมลูกหมาก
อือฮึ
หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ จึงมาตัด ตัดเนื้อ ไปตรวจ
อ่า
เนื้อตรงบริเวณต่อมลูกหมากนะครับ
ครับ
อ่าฮะ
ไปตรวจ หนึ่งอาทิตย์หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ผลก็ออกมา ว่าเป็นมะเร็งร้อยเปอร์เซ็นต์
มะเร็งร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
ที่ต่อมลูกหมากร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาบอกไหมครับว่าขั้นไหน
อืม
เออตอนนั้นคุณหมอไม่บอกกับเรา
อ่า
เขาก็กลัวว่าเราจะ
ใจเสีย
ใจเสีย
อ่า
เออ
นะครับ
อืม
เขาก็บอกอรอดูอาการอาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
พอถึงอาทิตย์หน้า คุณหมอก็ เรา ไม่ต้องให้คุณหมอบอกแล้วเพราะเราเดินจะเดินไม่ได้แล้ว
อืม
ครับ
อ๋อ
อาการขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ขนาดนั้นครับ
ช่วงเวลาที่รู้ว่าเป็นประมาณสองสามเดือนเนี่ยมันถึงขนาดเดินไม่ได้ในระยะสั้นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ
โอ้เร็วมากแสดงว่า
เร็วมากครับ
มันก็เป็นขั้นที่ไกลแล้วสิ
ครับเออมารู้ทีหลังว่ามันเกยขั้นสี่มาแล้ว
นั่นไง
ครับ
เลยป้ายมาแล้วฮะ
เลยป้ายแล้ว
เลยป้ายมาแล้ว
<laughs> เลยมาหลายป้ายด้วยตอนนั้น
เลยป้ายมาแล้ว ใช่คุณหมอบอกไม่ถูกว่ามันเลย ขั้นสี่มาถึงขั้นไหนแล้ว
อืม
คือสภาพร่างกายเป็นยังไงตอนนั้น
ตอนนั้น ที่เข้าโรงพยาบาลก็อ่อนเพลียอย่างเดียวมันเดินไม่ได้ขาไม่มีแรง
ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
อืม
ไม่มีใช่ถูกต้อง
อืม
อืม
ไม่มีแรงแล้ว ก็ แต่ว่ากำลังใจเราก็ยังยังยังนั่นอยู่นะ
คุณหมอบอกเป็นที่เดียวป่ะ
เออจะเช็คที่เดียวก็เจอแล้ว
อ๋อ
ครับว่า
ที่บอกกำลังใจอย่างดีเนี่ยกำลังใจดีในแง่ที่ว่า มันคงไม่เป็นไรมากหรือกำลังใจดีบอกว่าถ้ามันจะไปก็ไป อันไหนคะ
เออ
ถามจริงถามจริงขอขอเป็นบทเรียนเพราะวันหนึ่งคือ
อันอันหลังดูไม่ใช่กำลังใจอันหลังอันหลัง
ไม่ใช่อ่ะบางบางคนนี่คือรู้ว่าจะไปแต่ช่วงอยู่จะไม่รู้สึกอะไรไง
อ๋อ
ไม่รู้สึกเสียใจไม่รู้สึกตกใจวันไหนจะไปก็ช่างมัน
อืมอืมทำใจได้
แต่พี่ว่าพี่ถ้าเป็นพี่พี่จะเป็นอย่างนี้นะ
ครับครับ
เอ
คือหมายความว่าถ้าเกิดมีคนถ้าเกิดพี่ไปเช็คแล้วบอกเป็นมะเร็งก็โอเครู้ละว่าเป็น
อ
ครับ
เตรียมไว้เตรียมใจได้
อ่า จะไปไหนจะไปวันไหนก็ช่างมันคือจะไม่ตกอกตกใจว่าเฮ้ยชีวิตต่อไปจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เออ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 ของ
อัน
ใช่
พี่สุเทพ
นี้อันไหน
ผม
เป็นแบบนั้น
ผมน่าจะเป็นอย่างที่อาจารย์พูด
อ่า
ครับ
งั้นเราเป็นพวกเดียวกันนะ
ครับ
คือเป็นก็เป็น
ครับเป็นก็เป็นเราก็หาวิธีการรักษาเอาต่อสู้กับมัน
อ่า อ่าใช่
ครับ
คือพี่ว่ากำลังใจอันหลังนี่นะมันเป็นจริงมากกว่ากำลังใจอันแรกนะ
อืม ออกมันอยู่บนพื้นฐานความจริงไง
อ่าคือถ้าเราบอกว่า อืม มันไม่เป็นไรมากหรอกเดี๋ยวก็คงหายแต่เราก็รู้ว่ามะเร็งมันไม่หายไง
ครับ
อันนี้ยิ่งนับรอวันใหญ่เลย
เพราะฉะนั้นกำลังใจแบบนั้นเนี่ยนะคะพี่ว่าไม่ค่อยดีแต่สำหรับพี่เนี่ยเนี่ยเหมือนกันคุณสุเทพก็คือแบบว่าโอเคเราเป็น
เออ ครับ
ครับ
อืม
แต่ช่วงที่เป็นเนี่ยอยู่ให้มีความสุขทุกวันอย่ามานั่งกังวลไม่สบายใจนี่กูจะตายแล้วเหรอกูจะอยู่ได้กี่วัน
ใช่
แล้วกูจะเห็นโลกไปสักเท่าไหร่อะไรพี่จะไม่คิดอย่างนั้นเลย
ถูกต้องครับ
น่า
เห็นเห็นไหมพี่สุเทพคิดบอกว่า มันเป็นเหมือนเป็นเพื่อนเรา
ครับ
มันมาอยู่กับเรา
เออมันอยู่กับเราก็ให้อาศัยอยู่ไป เดี๋ยวเราก็ค่อยๆดูแลกับมันเองให้
อ่า อ่าวันไหนมันจะพาเราไปไหนก็ช่างมันเนาะเออเห็นไหม
โอ
ทำทำใจให้
้
เห็นไหม
สบายสบาย
แต่ไม่ตัดใจที่จะดูแล
ก็ดูแลไป
ถูกไหมฮะ
ครับครับต้องดูแลไป
เรื่อยๆไงจนกว่าก็จะพาเราไป
อ่า
เรื่อยๆ
อ่
ไหน
ครับ
า
ครับ
อ่า
ถูกต้องครับ
อ้าวแล้วทำยังไงต่อฮะพอหมอบอกค่าเลือดค่าเลือดที่เป็นมะเร็งสูงขนาดนี้เลย stage ที่มันสูงสุดไปละ
ครับทีนี้คุณหมอก็ ก็มาปรึกษาแล้วว่า จะทำการรักษาตามขั้นตอนของของหมอ
อืม
แบบไหนดี
อ่า ก็คือ หนึ่งก็คือว่าตัดลูกอัณฑะ
อ่า
เพื่อที่จะ ปิดทางทางเดินของอาหาร
อืม
อืม
ไม่ให้เป็นเป็นอาหารของเชื้อมะเร็ง
ไม่ให้อาหารไปเลี้ยงเชื้อโรคอ่า
ครับครับไว้อย่างนั้นเถอะครับ
อ่าฮะ
นะครับถูกต้อง ผมก็ตอนนั้นมันเหมือนกับว่าเราไม่มีโอกาสที่จะไปนั่งคิดพิจารณาแล้ว
ถามจริงๆมนุษย์เราจะมีทางเลือกเหรอถ้าหมอบอก
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เรียนหมอไม่ได้เรียนมาหมอบอกต้องตัดก็ตัดหมอบอกต้องผ่าก็ผ่าอ่าใช่ไหม
หมอ ใช่ถูกต้องเลยครับ
เออ
อืม
พอหมอบอกอย่างนั้นก็เอาเลยครับตัดสินใจ
เออตามใจหมอ
อ่าอ่า
ตามใจหมอ
เนี่ยถ้าพี่เป็นนะพี่จะเหมือนกับคุณเทพเนี่ยหมออาจารย์ครับต้องตัดเอาตัดเลยหมอ
ครับ
ไม่เพราะว่าด้วยอายุด้วยหรือเปล่าฮะ
ครับก็คุณหมอก็ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นว่าอายุป่านนี้แล้วเราจะไป ทำอะไรไม่ไม่ได้อีกแล้วมัน
เนาะ คนเราเลยเกษียณก็ถือว่า
ครับ
เอ
กำไรแล้ว
ครับครับถูกต้องครับ
อเออเอออ่ะเริ่ม
เลยก็ตัดก็ตัด
อืม
อ่า
พอตัดเสร็จ เอ่อ ตอนนั้น คุณหมอก็ เราเดินไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ่า
เดินไม่ได้คุณหมอก็ ไปส่งทำสแกนกระดูกสันหลังกับ
อืม
ทำ เอ็ม อาร์ ไอ
อืม
ว่ามันกระจายไปอยู่ที่ไหนบ้าง
อ่า
คือจากต่อมลูกหมาก
ครับ
ทำการรักษาต่อมลูกหมากไปก็ยังเดินไม่ได้
ยังเดินไม่ได้ครับ
เพราะเชื้อพวกนี้มันกระจาย
ก็สันนิษฐานว่าจะไปลามไปที่
ครับ กระดูกสันหลัง
กระดูกสันหลัง
เราไปกดทับเส้นประสาทอะไรพวกนั้น
อ่าแล้วเจอไหม
ก็เจอครับกระดูกสันหลังเราถูกทำลายไปประมาณสี่ข้อข้อที่สี่ถึงข้อที่เจ็ด
อืม อ่า
อ๋อ
ครับ
ก็แปลว่าลามละ
ลาม
ถามจริงตอนนั้นเนี่ยตามที่หมอเขาชอบทำกันนะ กำหนดวันแล้วยัง
เขาไม่ได้บอกกับผมนะ
อืมอืม
แต่เขาอาจจะบอกกับทางครอบครัวเรา
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเคยได้ยินพวกครอบครัวนะว่าเวลาที่เขามีญาติไปบอก
อืม
ครับ
เนี่ยแม่ผมนะพ่อผมนะ
ครับ
คุณยายผมนะเห็นหมอบอกว่าอีกสามเดือนเห็นหมอบอกอีกหกเดือนอะไร
อืม
ครับ
อย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้บอกผม คุณหมอไม่กล้าบอกเขากลัวว่า
แล้วเราเคยไปแอบถามญาติไหมตอนเนี้ย
ญาติมาบอกทีหลัง
อ่าบอกว่าไงฮะ
ครับ บอกว่า มันมันเกินแล้วแต่แต่ไม่ได้บอกระยะเวลาครับ
อ่า
คือไอ้โรคนี้มันเป็นโรคที่มันไม่ใช่ฆ่าชีวิตผู้ป่วยคนเดียวไง
มันเกินสี่ ครับ
อ่า
เอาทั้งครอบครัวไปด้วยคนใกล้ชิดไปด้วย
ครับ
จะไม่สบายใจ
ครับ
อืม
ก็หลังจากที่ ที่จะไป ฉายแสงเขาก็เรียกครอบครัวไป
ครับ
อืม
ไปเซ็นรับทราบ ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องไปนะต้องยอมรับสภาพ
อืม
อ่าอ่า
อืม
ตามนั้น
อืม
ครับ
อืม
แต่ผม คนที่เขารู้เขาที่มาเยี่ยมก็บอกว่าทำใจให้สบายอย่าคิดอะไรเรื่องงานเรื่องการตัดไปเลย
พุทโธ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 
ครับ
อืม
ทำนองนั้น
อ่าฮะ
อืม แต่จริงๆนะถ้าคนมีกำลังใจระดับอย่างคุณสุเทพเนี่ยนะ
ครับ
หมอไม่ควรจะปิดบังเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
มีอะไรจะต้องเตรียมมีอะไรต้องพูดมีอะไรต้องบอกจะได้พูด
ครับ
อืมอืม
ถ้าไม่ไม่บอกเราสิ่งที่เราควรจะเตรียมเราไม่ได้เตรียมเนี่ยไปพึบพับขึ้นมาไม่ได้พูดไม่ได้
ครับ
ครับ
จาไม่ได้สั่งไม่ได้เสียนะ
อย่างอย่างที่คุณหมอบอกว่าให้ตัดลูกอัณฑะเนี่ยผมก็ไม่ปฏิเสธเลยนะ
อืม
อืม
ทำทันทีเลยครับ
อ่า
อะไรที่ช่วย ชีวิตเราได้
อ่า
เราก็ทำ
คือมันยื้อได้เราก็ยื้อ
อืม
ครับ
นะคะอ่า
อ่าฮะพอไปที่กระดูกไขสันหลัง
ครับ
กระดูกสันหลังคุณหมอจะต้องรักษาด้วยวิธีอะไรฮะ
ครับ เออ เออด้วยให้ยาประเภทพวกวิตามินพวกอะไรพวกนี้ให้ทานอย่างอื่นมันไม่ไม่มี
อืม
ไม่มีการฉายแสง
พอฉายแสงไปแล้วไงฮะ
อ๋อมีฉายแสงด้วยควบคู่
อ๋อ ฉายฉายแสงด้วย
ตอนนั้นต้องเรียกว่าเป็นการประคอง
กันกับการให้ยา
ครับ
ใช่ไหมเป็นการ
ครับ
อืม
ประคองตามขั้นตอน
ครับครับ
หรือถ้าจะใช้ภาษาชาวบ้านคือยื้อชีวิตอะ
ยื้อยื้อเอาไว้
ครับ
ใช่ไหมคะ
เออ
คือฉายแสงเพื่อจะไปฆ่าเชื้อ
อ่า
มันสัก ให้มันลดลงกว่ากันเถอะ
อ่าก็คือมันยื้อไปอ่ะนะเพราะถ้า
อืม
ต่อต่อ
เกิดเชื้อมันไปเร็วมันก็จะไปเร็วขึ้น
ต่ออายุเรา
อ่า
ครับ
สภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ตอนนั้นก็ โทรมนะ
อืม
ผอมซูบลง
เดินไม่ได้
อ่า
เดินไม่ได้หนึ่งเดินไม่ได้แล้วทานอาหารก็ได้น้อย
อืม
อ่า
อ่าฮะ
เบื่ออาหารทาน เท่าที่จำเป็น
อืม
ทานไม่ได้มากเลย
นี่คือเมื่อสองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้ว
นั่นก็คือหมายความว่าคุณภาพชีวิตเนี่ย
สองปีที่แล้ว ครับ
ไม่มีละ
ครับ
นะคะ ดูแลตัวเองไม่ได้
ลุกไม่ได้
ครับ
ลุกเดินไม่ได้อะไร
ลุกไม่
อืม
ต่างๆนะฮะก็ทำให้คุณภาพชีวิตย่ำแย่
ครับ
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 นะคะ
ครับ
เอาล่ะย่ำแย่มาอย่างเงี้ยนานแค่ไหนคะ
ประมาณ สามสี่เดือน
สามสี่เดือน
ครับ
อ๋อ
อ๋อก็ไม่นานนะไม่นาน
คือคือคือหลังจากออกจากโรงพยาบาลได้อยู่โรงพยาบาลประมาณเดือนเศษ
ครับ
อ่า
ก็มีโอกาสได้มาทานอาหารเสริมของบิมร้อย
อืมฮึ
อืม
นะครับ โดยที่ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่นะ
อ่า
ตอนนั้น
ตอนนั้นเนี่ยก็คือเพิ่งทุกข์ทรมานมาประมาณสามเดือน
ฉายแสงเสร็จแล้ว ครับ
นะฮะ
ครับ
ถ้าโดยกระบวนการของหมอเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับว่า เขาทำมาทุกอย่างละถูกไหมคะ
ครับ ครับ
ตรงไหนที่ต้องตัดก็ตัดที่ต้องฉายแสงก็ฉายทำ
ครับ
อืม
อะไรทุกอย่างตามขั้นตอนของหมอประเภทปัจจุบัน
จบไปแล้ว
จบไปละ
ครับ
ตอนนี้ก็แค่ว่าจะยื้อเอาไว้ได้นานแค่ไหนอย่างไร
ครับถูกต้อง
ตอนนั้นหมอไล่กลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ
ให้กลับบ้านครับ เออจะบอกใกล้กับก็ไม่ได้จริงๆเราอยากจะอยู่แต่คุณหมอก็บอกว่าการอยู่ที่โรงพยาบาลรวมกับบุคคลอื่นๆเยอะๆเนี่ย แล้วเราเป็นโรคประเภทนี้
ติดเชื้อง่าย
มันจะติดเชื้อง่าย
อ๋อ
แล้วจะทำให้รักษายาก
อ่า
นะครับและอย่างหนึ่งยาก็ไม่ได้ทานแล้ว
อืม
ก็ไปรักษา ตัวที่บ้านต่อ
แต่ก็กลับบ้านแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้
กลับบ้าน ครับ
อ่าเสร็จแล้วเนี่ยอาการของเราเป็นแบบนั้นคุณภาพชีวิตเป็นแบบนั้น แล้วมารู้จักเรื่องราวของบิมได้ยังไงครับ
อืม
คือตอนนั้นน่ะ ญาติญาติกันแหละ
อ่า
ก็ได้มีรู้จักกับเจ้าหน้าที่ของเอเชียไลท์นี่แหละ
ครับ
อืม
ก็ว่าเขามี อาหารอาหารเสริมที่จะช่วยดูแลหรือประทังชีวิตตัวนี้ ได้
อืม
ระดับหนึ่ง
อืม
ออ พอหมอฉายแสงเสร็จ หมอบอกว่าไม่มี ยาอะไรให้แล้ว ผมก็บอกกับญาติว่าเอายาเอาอาหารตัวนี้มา ทานดู
อืม
ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกครับ
อืม
แต่ มารู้ว่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เนี่ย ท่านดร.วิเชษฐ์
อ่า
ซึ่งมีดร.อยู่ข้างหน้าเนี่ย
อืม
การันตีอยู่
อืม
ความมั่นใจหรือว่าความ
อืม
เชื่อมั่น
เชื่อมั่นก็มีมากขึ้น
ก่อนกินเนี่ยศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมไหมข้อมูลที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ข้อมูลที่อยู่ในแผ่นพับใบปลิวข้อมูลที่มา
อืม เออ
เออ
จากคนที่มีประสบการณ์หาหาเพิ่มเติมไหม
คือก็ดูจาก ใบปลิว
อ่า
นะครับแผ่นพับ แล้วก็ดูจากเจ้าหน้าที่ ที่เขาเอาอาหารเสริมมาให้เราทานนี่เขาอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อ่า อืม
มันมันจะช่วยปรับสมดุลในร่างกาย
อืม
ส่วนไหนที่มันจะรุดเสียหายไปมันก็จะสร้างขึ้นมาทดแทน
อืม
โดยเฉพาะเรื่องเลือดอะไรต่างๆ
อืม
โอ้โห
นะครับ
ศึกษาเลยนะ
แต่หวังว่าเขาคงไม่เคยพูดใช่ไหมคะว่านี่คือยา
ครับ อ๋อไม่พูดครับ
อ่า
อ่
ไม่ใช่ครับเขา
โอเค
า
ไม่ได้บอกว่าเป็นยา
เพราะถ้าพูดต้องไล่ออก
เป็น เป็นเป็นอาหารเสริม
เป็นอาหารเสริม
เป็นอาหารเสริม
ครับ
อาหาร
อ่าฮะ
เป็นอาหารเสริม
ซึ่งจะไปดูแลเรื่องภูมิคุ้มกันให้เกิดความสมดุล
ใช่
นะฮะใช้เวลานานไหมครับในการที่เขาพูดเขาคุยด้วยแล้วจึงตัดสินใจว่าเอาละขอลองหน่อย
อืม
อาทิตย์เดียวครับ
อาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียวถือว่านาน
อาทิตย์เดียว เออ
เขาบางคนนี่เขาวันเดียวเขากินละ
คือ คือมันไม่ใช่อย่างนั้นคือหมายความว่าตอนนั้นเรายังฉายแสงอยู่
อืม
ครับ
ใช่เราก็ยังไม่กล้าทาน
อืมอืม
อ๋อคืออยากให้วิธีการของคุณหมอเสร็จก่อน
ใช่ไหม พอ จบจบกระบวนการตรงนั้นไป
ฮะ
เราถึงมาทานตรงนี้
ได้พูดกับหมอไหมถามจริงเล่าให้หมอฟังไหมว่าจะกิน
โอ้
ไม่ไม่ได้พูดเลยครับ
ไม่ได้พูดดีแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ยังไม่กล้าพูดยังไม่กล้า
ครับ
ไม่เพราะถ้าพูดไม่ได้กิน
พูด ขอลองดูก่อน
ครับ
อ่าไม่ได้พูดถ้าพูดไม่ได้กินแน่นอน
อ่า
ไม่ได้พูด
อ่าไม่ได้พูด
แล้วได้เริ่มเริ่มทดลองอะไรก่อนฮะ
เอ่อทั้งสามตัวก็คือมีน้ำมังคุด
ดื่มน้ำก่อน
ดื่มน้ำมังคุด ทานไปในวันเดียวกันแล้วแหละครับต้นเริ่มวันแรกจำได้ว่าวันที่สิบเก้าเมษายนสองห้าห้าสี่
โอ้นี่จำละเอียดหมดทุกอย่างเลยเพราะว่ามีบันทึกเอาไว้แบบเป็นรูปเล่มเลยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
นะ
อ่าห้าสี่นี่คือเริ่มจากน้ำ
ห้าสี่เริ่มจากน้ำมังคุดแล้วก็ทาน ทานเป็น
สีเขียว
สีเขียวแล้วก็สีเหลือง
สีเหลืองด้วย
อย่างละสองเม็ดต่อหนึ่งมื้อ
อ่าฮะ
ครับ สามเวลาก่อนอาหาร
เช้ากลางวัน
เย็นเลยครับก่อนนอน
ก่อนนอน
ก็ประมาณหกเมตรหรือแปดเมตรต่อวัน
ครับ หกเม็ดครับ
หกเมตรต่อวัน
หกหกหกเม็ดหมายถึงว่า ถ้าเป็นสิบสองเม็ด
สี
อ่า
สิบสองเม็ดก็สองอย่าง
สีเขียวหก
สีเขียวกับสีเหลือง
อ่า
สีเหลืองก็หก
ครับ
ก็คืออาหารเช้า
ถูกต้อง
กลางวัน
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 ก่อนนอน
ก่อนนอน
ก่อนนอนอาหารเย็นไม่ได้
ครับ
อ๋อ
กินนะครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ทาน
ก็คือวันละสิบสองเม็ดโดยชนิดละหกเม็ด
วันละสิบสองเม็ด
ครับแต่ แต่ตัวน้ำหนึ่งซอง
ฮะ
ทุกเช้า
น้ำมังคุดทุกเช้า หกโมงก็ทานแล้วครับ
ทานอยู่นานเท่าไหร่ฮะ
เฉพาะชุดนี้สองเดือนก่อน นะครับเฉพาะน้ำมังคุดเนี่ย สองเดือนกับทานทานเม็ดเนี่ยนะยาเม็ดไอ้
อืมแคปซูลเนี่ยฮะ
แคปซูลเนี่ย เนี่ยฮะสองเดือน พอสองเดือนปุ๊บเนี่ยเออร่างกายเราจะรู้เลยว่าร่างกายเราเริ่มแข็งแรงขึ้น
อืม